ลองมึงดูล่ะ
จวดเลยบัดนี้
สิเป็นอะไรลองดู กินน้ำบายน้ำใส่เพิ่น
แซ่บของแท้เลยบัดนี้อ้าวจวดขนาดบัดนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้พ้อกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับเอาวันนี้มาสายจุเด้อพี่น้องเด้อมากับน้องชายครับพี่น้อง
ครับผม
บ่าวเฟื่องบ่าวเฟื่องนะครับ
<laughs>
กะ น้องมาเล่นน้ำพี่น้องพอดีว่าเห็นกินซอยจุว่าซั่นเลยเห็นอ้ายชายกินซอยจุก็อยากคือกันว่าซั่นเอ้า
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับก็เลย
ก็แซ่บก็ น้องจัดมาให้กิโลนึงเนาะโอ้ยคือได้ตับมาหน่อยนี่
อยากมากินน้ำบายนะ บ่ บ่หน่อยดอกซ้ำนี่ซื้อบ้านเฮาเนาะก็ได้ซ้ำนี่ละ <laughs>
เดี๋ยวพี่น้องตับหวานนะพี่น้องเด้อซอยจุแล้วก็เฮ็ดเป็นซูชิเนาะครับเนาะแล้วก็มีพริกแล้วก็ผักนี่บ่ต้องเว้าหยังหลายแล้วมันหลายเนาะ
หลายเว้า
มาเป็นสวนพี่น้องผักสะเดา
บ่เบิดดอก
ผักอันอิหยังนี่หูเสือเนาะ
ผู้เสือไปผู้เสือครับ
เอาแจ่ว พี่น้อง แจ่วขี้เพียคมๆเลยนะครับเด้อ มื้อนี้ อัน ยังก็ เสือเจอสิงเนี่ยมื้อนี้
เออ
เสือเจอสิงนี่พี่น้องมาเจอกันมื้อนี้
เออ
สายโหดเจอสายโหดพี่น้องเอ้ยนะครับ มาจวดเลยน้อง
เอาที่เขา
ได้ข้าวเหนียวมา ฮ้อนๆนี่แหละมา บรรยากาศครึมๆคือฝนสิตกเลยเนาะ
เอาเปิดให้ข่อยนะว่า
เอ้าเปิดแล้วบ่โอ้ย
เปิดให้
เริ่มเปิดไป
สิตามได้บ่ผู้หน่อยเนาะ
เปิดเลยสิตาเปิดเลยสิตามันวะ
เปิดก็สิตามเนาะ
พันเขาก็แล้ว เอาพี่น้อง
ฮะลองมึงดูล่ะ
จวดเลยบัดนี้
สิเป็นอะไรลองดู กินน้ำบายน้ำใส่เพิ่น
แซ่บของแท้เลยบัดนี้อ้าวจวดขนาดบัดนี้
อืม ผมมันวำหอมเดี๋ยว
ผมบ่ มันขมนี่เด้นี่
มาดิ
<laughs> ดีมาอีก จวดมาเลยพี่น้องเนาะ
เมืองหนาวลงครับเมืองหนาวลง
ขาเสื้อ ขาเสื้อมาเรียบร้อยเนี่ย <laughs> ขาเสื้อมาแล้วพี่น้อง พวกนี้ก่อนจะกินเนื้อมันต้องขาเสื้อเห็นบ่
อืมบอกคืออะไรบ่ บอกคืออะไรบอก
<laughs> นี่พี่น้อง พันอะไรได้พี่ พันแบบพันชูซิมีตับมี ไอ้ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง พันเข้าไปเบิดอะไรอย่างนี้ เอาแบบจวดๆเลยบัดนี้
อืม มึงน่ะคิดว่าเป็นตาแซ่บบ่ บ่พอ อยู่ในแห้งแข้งคักบัดแห้งคักก็ได้คลิปอีกบัดเนี่ย มึงกินแล้วนะ
ตัวจริงรอบ่ล่ะ
บ้าก็รอกันละ <laughs> ตัวจริงก็รอแล้วเนาะ
รอเจ้าของ <laughs>
อืม
สุดยอดครับ ดีใจครับพี่น้อง น้องชายมาเล่นน้ำนะครับ ดีใจเลยนะครับ ยังมาเสือเจอสิงกันยังไง <laughs> ไม่ใหม่นะ ไม่หน่อยหน่อย อ่อน เนาะ ทำเลย
เขาท่าขนาดคมไปคม
หอมบ่
มักเจ้าละเออเปียบบ้านหน้าหอมเนาะ
หอม ยำกรุบๆเลย
หน้าก็แดงแต่ก็ได้
ล่มเนาะ
เสื้อลายบอดไปแล้ว
<laughs> จ้าตัวดับโบอ่ะ <laughs> เนื้องามๆเนาะ
แบบไม่เลย
เนื้อบ้านเฮามัน งามเนาะ <coughs> มันหอม
หอมกินตัวข้าว
บ่ข้าวบ่หยังนะ ข้าวก็จะข้าวเดียวเบิดละ
ข้าวเดียว
<laughs>
ตรงไหนโอ้ย โผล่จุ่มจักหน่อยตัว
อ๋อเดือดแสบนะ พี่น้อง เนื้อ มันเป็นเนื้อคือเนื้อวากิวเนาะ เนื้อในเมืองนะเนื้อนะเนื้อวากิวยังก็เคิน เนื้องาม พี่น้องปะนะ เบิ่งเสียพี่น้องว่าพัน
เหมือนยังผมก็บ่ซ้ำเนื้อปลาเฮาหรอกผม
แม่นสู่บ้านเนื้อบ้านเฮาบ่ได้ดอก
รสชาตินี่
บ่กินหญ้ากันบ่
นะ
<laughs> อยู่ไสบ่กินหญ้าเนาะ <laughs> น้องว่า เขาเพื่อนว่า คอมเมนต์เข้ามาว่า งัวจะใส่บ่กินหญ้าว่าซั่น เขาแม่นความอยู่ไหม <laughs> งัวมันกินอาหารกับหญ้าแม่นบ่ งัวในเมืองมันมีข้าวอีพี่น้องมัน
ต่างกันครับ
จังกันหลาย
ต่างกันหลายบ้านเฮาเลี้ยงง่ายเลี้ยงธรรมชาตินะ
ผักสะเดาไหมเนี่ย
เราขมพอดี
มันบ่ขมกับเด้เนี่ยถุงนี่นะ
อุ้ย ใช่คือว่าคันมากินน้ำสิกัดกดดูดให้เบิ่งว่าเลือดเนาะ
ในเลือดเอาเลือดมานำเลยพี่น้อง จะกัดก้นให้มันเบิ่งบ่เนี่ย
ไว้
<laughs> เดี๋ยวเอาไว้ ก้อยก่อน ก้อยแล้วเลือดจงไปอันนั้นกินแล้วจะไปก้อยแล้วเลือดนี่พี่น้อง <laughs> เขาก็เลยไปพักหูเสือว่ะไอ้หูเสือน่ะ เนาะ เอาจะทางก่อนนะ
ห้ามเลยเดี๋ยว
งาม
ขึ้นเนื้อสลอยใช่ไหมเป็นเส้นเป็นเส้น มันกลางร่มแล้วมันเย็น
อากาศดีอากาศเดียว เนี่ยเบิ่งคือบรรยากาศฝนจะตกเนาะ ยำยังวะก็หยาบเหรอวะ <laughs> ยำบ่ขาด
เบิ่มจำไม่ได้บางเนาะ ว่า
ยำถึงเอ็นบ่ กิน ซอยจุมันจะกินสองคนเนาะมันแซ่บเนาะ
แม่นได้
กินมื้อเดียวกับ
รอบมึงเหลือกินผู้เดียวก็ปานนั้น
<laughs> ยิ่งกินหลายๆคนยิ่งแซ่บ จวดขนาดพี่น้อง สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาน่ะ
เบิ่งลองมาดูละ เฮ็ดคือได้แล้วบ่กันนะ มันสิเป็นตาแซ่บแท้
สุดยอดคือใบอ่อน
<laughs> นี่มันแสบปะโลเว้ย
ผมลืมเข่าตัวนี้ ลืมเข่าพี่น้อง บรรยากาศอยู่ตรงหน้าแล้ว บรรยากาศดีเดียว
ต้นเดือนกลุ่มจังหน่อยไปเลย ขอหน้าหนาว เต็มรูปแบบแล้วบ้านเฮา
เกี่ยวเขาก็แล้วแต่ทางนี้นะ แล้วแต่อ้ายละบ้านเฮานะ อยู่บ้านแล้วบ่
ยังครับ ยังบ่แล้ว
ฝนมันตกห่ำหมดแล้วเว้ย <laughs> อย่าว่าดิ มันบ่มาละฝน ฝนไปทางอัน ภาคใต้ พี่น้องมาชุมพรตกไปพี่น้องว่า เด็ดอยู่
ก็เลยเบิดบ่เนาะพี่น้อง คำใหญ่กว่า
จวดๆเลย คำใหญ่กันแล้ววะ พอก่อน เผ็ดขนาดกินเข้าไปมัน <laughs> จวดขนาดพี่น้อง ใส่ได้ผักหอมบัว เอายื้อเด้อยังไง
โดดเผ็ดอยู่ได้นี่
เผ็ดของแท้เลยพี่น้อง <laughs> ถึงแซ่บถึงเผ็ด อยู่บ้านกันจังซี่นะพี่น้องเฮาเนาะ กินฮอดคนอยู่ต่างแดนครับ คนอยู่ต่างแดนครับยามมาบ้านก็ซอยจุกันเลยเนาะ
อาหารพื้นบ้านเท่านั้นครับ ตื่นรนมาพอกันกัน
บางคน
ซอยจุเพราะว่า
ไปกินอยู่ในเมืองครับปฏิเสธอยู่ดอกแต่ว่ามันอาจจะ
บ่ดอก
ผมว่าบ่แซ่บกันได้ว่าบ่แซ่บเนาะ
บ่ครับบ่ คนละเรื่องเลยนะ เนื้อนี่คนละอย่างกันเลยแหละ
บ่ เสียพี่น้องเบิ่งที่ว่าพันนี่บ่มีหยังเลยพี่น้องเบิ่งเด้อมีผักขี้ริ้วมีตับได้มั้ยล่ะขี้ริ้วตับตับหวาน แล้วก็คะแนนหน้าพันเข้าไป ใช้หน้าก็ไปขุดเอาอยู่ข้างหลังนี่แหละ
อืม เบื้องเขาก็น่าจะคำหมดแล้ว บ่เว้ยคำนี่
สุดสิ
อุ้ย ติดลมปากบ่แล้วคำใหญ่แท้
จวดเลยจวดเลย
อืม
เจ็บเลย ของแท้เลยแบบ
อืม
เสือเจอสิงเนาะ
บอกมันว่าข้าวว่าแซ่บของแท้นะ
บางทีพี่น้องที่ถามหายายหลอน <coughs> พอดียายหลอนบ่ได้มากินน้ำพี่น้องครับว่า มันเป็นเนื้อดิบเนาะ กับบ่ใหญ่ผู้เฒ่าเพิ่
มาบ่ได้
นร่างกายอาจจะเผาผลาญบ่ค่อยดีคือวัยรุ่นเฮาเด้เนาะ
พอดีแหละเรากินสุกเอาเรากินสุกเอาบ่เบิดครับกินบ่เบิดดอก
เรากินสุก ดีกว่า พี่น้องก็เป็นห่วงมันใหญ่นะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ ยำผุดๆเลยว่ะ
คือสิตึงๆบัดนี้
เรื่องอยู่
มันแซ่บเลยนี่หยุดบ่ได้เลยมั้ง
เอาจวดเลยนะ
คำบอกยังไงรถ
พันอย่างเดียว พันนะครับเลย
โอ้ ได้การครับพี่
จัดการเนาะ
อือ
มาเด้อมาเด้อผู้ใดน่ะ <laughs> ตัวนี้ค่อยเอาไปซอยกินเนาะนั่งซอยอยู่นำกันเนาะ
เวลาเพิ่นจะหล่อนนี่ ได้แล้ว
นั่น
กินดิบ
นั่ง
เบื่อก็หลาย
เอามือตอนเนาะ มือตอน มือตอนมือตอน เดี๋ยวเนาะ ตัวอะไรไม่เนาะ มือตอนสองตอน
ถึงได้หลายครับ
มือตอน
เพื่อตอนใส่บ่ ผมตอนทางล่าใช่เนาะ
สั่งล่าเนาะเนาะแซ่บกินเขากับน้องกินกับน้องไส้สุดยอดเลยพี่น้องเลย
โน่นปล่อยคือถอดได้ผมก็ได้บ่เห็นกระดน พอกันจำได้กันแน่หรอกพี่น้อง แต่ก็บ่ได้คายคงทายคลิปก็กินนำกันนี่แหละครับ
มันดีกินน้ำกันอยู่แล้ว
แม่นครับพอกันก็ต้องตลอดนะบ่พลาด
เสือเจอสิงยังวะ
สิงจุเด้อสิงกระไดเสือกระไดเสือจุ
ใส่ผักอะไร เด็ดเด็ด
พริกร้อนสุดยอด
พริกโดด กินแล้วโดดเนี่ย
โดดท่าน้ำเนาะ
เมาเราเลยซวงเล่นบ่ นำมั้ง
โอ้ครับแซ่บแซ่บครับ
ตับนี่ยังอยู่พี่น้องเดี๋ยวเอาไปย่ายมันกินก่อนแล้วก็เขาก็จะไปนั่งกินเนาะไปนั่งกินอีกทีหนึงครับ ก็เบิดเลยพี่น้องเหลือแต่เนื้อนี่ซ้ำหนึงนะครับ
พ่อลูกโดดทำกันได้
เดี๋ยวเอาไปกินในไปซอยก่อนซอยแล้วก็ขั่วให้ยายกินน้ำให้ยายเรากินน้ำ เผ็ดดีป่ะโอ้กินน้ำก่อนนะ
โอ้แซ่บอีหลีผมมีขนาด
เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องก็ได้ซอยจุหรือว่าอันชูซีเนาะชูซีอีสานนะครับ กินกับน้องไส้นะครับเบาเฟืองมากินน้ำนะครับแสบของแท้เลยพี่น้องนะครับก็ขอบคุณนะพี่น้องทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเดี๋ยวกำลังรับชมนะครับเนาะ จังไดก็ฝากคือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งได้เฮ็ดคลิปดีๆนะครับเนาะกะมื้อนี้ขอโทษขออภัยนำผู้ใดบ่กินดิบเนาะแล้วก็บ่กินเนื้อนะครับอาจจะเป็นสายโหดแน่เขาเอิ้นว่าเสือเจอสิงมาพ้อกันพี่น้องสุดยอดอีหลีมื้อนี้แซ่บของแท้เลยเอาคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม